มานำเมนูนำเสนอครับ แกงหน่อไม้แซ่บๆ มื้อนี้ มา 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 แกงหน่อไม้เคิ่งหม้อ แกงหน่อไม้กินซุมกันครับ มาเด้อ มาเด้อ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บเด้อมื้อนี้ หลายอย่าง มีแกงหน่อไม้แหน่ มีหลายอย่าง ตำบักหุ่งแหน่ ลาบเป็ดแหน่ กินข้าวซุมกันหลายคน จะย้ายงาน ก็เลยกินข้าวซุมกัน โดนๆ เทื่อ แกงหน่อไม้ก็ได้เห็ดปวกเกาหลีมาใส่กับบักบวบบ้านเฮา บักบวบหอม แกงใส่หน่อไม้แซ่บๆ หอมฮวนๆ แต่มื้อนี้บ่มีผักขาใส่ มีแต่ผักอีตู่ เอาผักคุณตู่ใส่แทน ผักคุณสุภาพบ่มี แกงแบบบ้านๆ เฮา พี่น้องเอ้ย ตอนตำข้าวเบือตอนนั้นบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง มันคายาก แนวมันบ่มีแนวตั้งกล้องพี่น้องเอ้ย เบิ่งก็อย่าลืมกดติดตามให้นำแหน่เด้อ นี่ใส่เข้าไปผักอีตู่ ปึ๊บเข้าไป ครับ แต่แนวแซ่บๆ รอติดตามเบิ่งตอนกิน แต่ว่าก็ตัดใส่นำกันอยู่ ของมัก ของมักแกงหน่อไม้ ฟดลัวๆๆๆ โอ้ เป็นตาแซ่บละ คนมันก็คนๆๆ เบิ่งดู เอา จักหน่อยก็ปิดแก๊สได้แล้วนี่ แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว โอ้ พุ้นน่ะ เบิ่งเบิ่ง โอ้ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินนำกัน แนวแซ่บๆ มื้อนี้ สุดยอดเลย มา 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 เนี่ย มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวหลายคน บ่ได้ถ่ายมุมกว้างให้เบิ่ง มันมีขวดเหล้าขวดเบียร์พี่น้องเอ้ย ย้านมันติดอันนี้เพิ่น ย้านมันลงบ่ได้ในยูทูบ มีตำบักหุ่งแซ่บๆ